เป็น butler ต้องไม่เซ่อละเอียดรอบคอบเสมอ ไหวพริบใส่ใจคุณเธอ เลอเลิศด้วยมารยาทเสกสรรสะดวก และสะอาดไม่พลาดอาหารคู่ไวน์รู้ใครชอบหรือแพ้อะไร สร้างประทับใจให้เรียกหา ตั้งแต่ลืมตายันเข้านอน นี่แหละค่ะอาชีพ butler ที่ป้าจะแนะนำในวันนี้ รายได้ดีอย่าบอกใครคำว่า butler มาจากภาษาอังกฤษยุคกลางที่เรียกว่า butler ซึ่งรากศัพท์เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาฝรั่งเศสแบบโนมันซึ่งขุนนางอังกฤษเนี่ยเมื่อได้พิชิตโนมันแล้ว ก็ใช้เป็นวลีหรือว่าใช้เป็นภาษากฎหมายในภาษาอังกฤษค่ะ Butler มาจากคำว่า Old Norman Bouteiller ซึ่งก็ตรงกับภาษาฝรั่งเศสที่หมายถึงคนถือขวด ไม่ว่าจะเป็น buticula ในภาษาละติน หรือ butler ของภาษาอังกฤษยุคใหม่ ก็จะเกี่ยวข้องกับขวดและถังเก็บไวน์ค่ะ Butler ในยุโรป ถือเป็นสมาชิกระดับกลางของคนรับใช้ในคฤหาสน์มีหน้าที่ดูแลเนยหรือ buttery เดิมทีก็เป็นห้องสำหรับเก็บของเก็บสุราด้วย Steward ในยุคของเอลิซาเบธก็มีความคล้ายคลึงกับ butler ที่ถือกำเนิดในยุควิกตอเรีย ซึ่งมาถึงตอนนี้ butler มีหน้าที่มากมายกว่าการดูแลเนย ก็คือการดูแลขวดไวน์นั่นเองค่ะ โดยมีหน้าที่ดูแลทั้งเรื่องอาหาร ขนมปัง ชีส เนย และก็รวมไปถึงเสบียงพื้นฐานอื่นๆ แก้วน้ำที่มีผ้าเช็ดปาก อ่างสำหรับล้างและก็มีที่โกนหนวด ในคฤหาสน์หลังใหญ่หลายแห่งทีเดียวที่มีสจวตหรือสจวตอาวุโสที่คอยดูแล butler ด้วยนะคะ เดิมทีเนี่ย butler ดูแลห้องอาหาร ห้องเก็บไวน์ห้องเตรียมอาหาร และบางครั้งก็ดูแลชั้นหลักทั้งหมด อาจจะมีผู้ช่วยเช่น รอง butler ซึ่งรอง butler นี้ก็จะเข้ามาแทนที่มาช่วยงานเมื่อ butler ไม่อยู่หรือว่าป่วย butler ทำงานแล้วก็สั่งการลูกน้องที่เป็นคนรับใช้ทั้งหมด ทุกคนจะต้องรายงานตรงต่อเขา ส่วนแม่บ้าน housekeeper ก็จะดูแลบ้านโดยรวมและก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ Butler เป็นผู้ปฏิบัติงานที่อาวุโสที่สุด บางครั้งก็จะได้รับตำแหน่งต่างๆ อย่างเช่น Butler Administrator House Manager Man Servant Staff Manager Chief of the Staff Staff Captain Stage Manager และ Head of Household Staff แม้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่สำหรับ Butler ในบ้าน แต่ถ้า Butler ที่รับใช้ราชวงศ์ก็จะมีอำนาจในการบริหารงาน และก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านค้าต่างๆ เพียงเล็กน้อยต่างจาก butler ตามบ้านค่ะ Butler ในปัจจุบันทำหน้าที่หลายอย่างมากค่ะ อย่างเช่น จัดการและก็จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆในครัวเรือน รวมทั้งพื้นที่โดยรอบ บริหารให้พนักงานเนี่ยทำความสะอาด การบำรุงรักษาอุปกรณ์คงคลัง และก็ช่วยในการวางแผนและจัดกิจกรรม หรืออาหารค่ำ Butler ต้องดูแลทั้งงาน ดูแลลูกน้องและก็ต้อนรับแขกให้ดีด้วย มีหน้าที่ในการจัดงบประมาณการว่าจ้างและก็เลิกจ้างพนักงาน และดูแลการบำรุงรักษาและการดำเนินการของครัวเรือนนะคะ Butler เป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากอย่างที่ป้าบอกไปตั้งแต่ต้น ต้องมีความใส่ใจในรายละเอียด Butler ชั้นแนวหน้าจะต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เกี่ยวกับระเบียบการต้อนรับ และการรับประทานอาหาร การวางแผนงาน บริการรับจอดรถ และการจัดการครัวเรือน Butler ที่เก่งกาจจะต้องตอบรับโทรศัพท์ แล้วก็สื่อสารเป็นหนังสือในนามของนายจ้างได้อย่างดีค่ะ สามารถที่จะต้อนรับแขกได้อย่างมืออาชีพเมื่อแขกมาถึง ช่วงที่ไม่มีงาน Butler ก็มีหน้าที่ในการจัดหาแล้วก็ฝึกอบรมพนักงานใหม่ จัดเตรียมและสื่อสารการทำงานของพนักงาน ดำเนินการจ่ายเงินเดือน ประสานการบำรุงรักษาและอนุรักษ์โบราณวัตถุ และเครื่องเงินศิลปกรรมต่างๆ ภายในบ้าน ช่วยในการจัดการทรัพย์สินที่สำคัญต่างๆ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ อย่างเช่นไวน์ซิก้า หนังสือและก็รถยนต์ ดูแลการจัดทำงบประมาณรายเดือน และรักษาความปลอดภัยของทรัพย์สินในครัวเรือน เวลาที่จะมีงานก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลือนายจ้าง แล้วก็ลูกน้องในการวางแผนงานต่างๆ ดูแลการจัดงานอีเวนต์ ปาร์ตี้รวมไปถึงอาหารค่ำให้ราบรื่น โดยที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด ด้วยความมีมารยาทมีไหวพริบ และก็ความเป็นมืออาชีพค่ะ ถ้าเป็นที่ต่างประเทศวุฒิการศึกษาที่ต้องการก็คือ จบมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือวุฒิการศึกษา GED ข้อมูลรายได้ของ Butler ในเดือนตุลาคมปี 2022 รายได้ของ Butler ตกลงมานิดนึงค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 73,140 US ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่ป้าบอกไปตั้งแต่ต้นเป็น butler ต้องไม่เซ่อละเอียดรอบคอบเสมอ มีไหวพริบใส่ใจคุณเธอทั้งหลาย นั่นยังไงล่ะคะ เราต้องเรียนรู้เขารู้เรา รู้ว่าเขาชอบอะไร แพ้อะไร คนไหนแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลแพ้สัตว์เปลือกแข็ง คนไหนดื่มกาแฟยังไง กาแฟ decaf กาแฟดำ กาแฟใส่นม รู้รายละเอียดของทุกคน เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไวน์พอสมควรทั้งไวน์ขาวหรือไวน์แดงว่าทานกับตัวไหนแล้วจึงจะอร่อย ไวน์ปีไหนเป็นปีที่ดี ทำอย่างไรจึงจะให้นายจ้างเนี่ยคิดถึงเราตั้งแต่ลืมตายันเขาเข้านอน เราไม่ต้องกังวลค่ะว่าเราจะไม่ได้นอน เพราะเรามีลูกน้องทำให้ใช่ไหมคะ ขอให้เรียนรู้แล้วก็วางแผนงานให้ลูกน้องให้ดี เราก็จะมีเวลาว่างในการที่จะศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ ให้กับตัวเองที่ดีนั้นจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีประกอบด้วยค่ะ
Butler
จึงจะเป็นการส่งเสริมบารมีให้กับนายจ้างของเรา บุคลิกภาพที่ดีก็คือบุคลิกภาพในการวางตัวให้เหมาะสม และก็มีบุคลิกภาพในการใช้ภาษาที่สุภาพสั้นกระชับได้ใจความนั่นเองค่ะ ภาษาที่ใช้ก็ต้องเป็นภาษาที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ จึงจะเป็น butler ที่คนอยากเรียกหาเรียกใช้และจ้างไปทำงานประจำนะคะ แล้วก็มาติดตามกับป้าฝนในคลิปหน้านะคะ ดูว่าป้าจะแนะนำอาชีพอะไรดีๆ เด็ดๆ และเป็นที่น่าสนใจกับโลกในปี 2023 ให้กับทุกท่านได้ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย